สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็เตรียมของไปขายกันที่ตลาดคลองถมอำเภอนะคะ ก็เป็นวันพุธนะคะ วันนี้เราก็เตรียมของไปเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าเราทำได้ยังไงนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราทำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกดำนะคะ แล้วก็หนวดผสมคอนะคะ ที่เป็นหนวดยักษ์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ ไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปากนะคะ ปากเราก็ทำอยู่ที่ สิบ โลนะคะ ตรงนี้ก็จะประมาณ ก็อยู่ที่ไม้ละยี่สิบบาทนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ไม้นะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เหลือจากก้อนที่แล้วนะคะ ปากกำลังพอดีเลยนะคะ มีทั้งผ่าแล้วก็ไม่ผ่านะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ ถ้าชอบแบบสุกเร็วก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ปากตัวนี้พอใช้ได้นะคะ ถือว่าดีเลยล่ะค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าอยากจะลองทำดูนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นปลาหมึกดำนะคะ ตัวนี้ก็จะรุ่นกลางนะคะ วันนี้เราก็จะทำตัวหมดเลยนะคะ ที่เราทำหนวดมาห้าบาท ที่เห็นในกระมังที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นของก้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราทำก้อนใหม่ก็อยู่ที่ สิบสี่ โลนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนหนวดประคบผสมคองเราก็ ยี่สิบ โลนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ หรือว่า หกสิบ บาทเลยนะคะ ก็จะต้องลุ้นกันไปนะคะ แต่ตัวสวยนะคะ เนื้อขาวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้อยู่ที่สี่ราคานะคะ ก็ไม่แน่นะคะ เวลาที่เราวางแล้วเราจะจัดหลายราคากว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราคิดคร่าวๆนะคะ เราจะแยกให้ฝ่ายชายของเรานะคะ วันนี้เราก็ลงสองล้านเหมือนเคยนะคะ ค่ะ ก็สวยนะคะ ก็จะต้องลุ้นกันไปนะคะ ถ้าราคาที่สูงๆหน่อยนี่ก็อาจก็อาจจะขายยากนิดนึงนะคะ แต่พุธที่แล้วเราได้ขายนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ รวมแล้วทั้งทุนทั้งกำไรก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าๆนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอกรอบนะคะ เหมือนกับหมึกกรอบที่เป็นตัวนะคะ อันนี้เราก็ทำอยู่ที่ สี่กิโลนะคะ วันนี้ก็เสียบไม่ได้เยอะนะคะ ไม้ยี่สิบบาทได้แค่ ยี่สิบหก ไม้นะคะ กำไรก็ดีนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองใช้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่นะคะ วันนี้ไข่เราก็ไป สามกิโลนะคะ วันนี้เราทำได้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราลองมานับดูแล้วนะคะ ก็ เกือบๆจะหกสิบโลนะคะ ค่ะสวยเลยนะคะ วันนี้เราทำไม้ใหญ่แบบขายง่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ถังแล้วนะคะ ฝาปิดไม่ไม่ได้เลยนะคะ แต่เราอยู่บ้านใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้ขายแล้วนะคะ ไม่ต้องปิดสนิทก็ได้นะคะ ส่วนหมึกกรอบแล้วก็ไข่เราก็จะแยกไปนะคะ เพราะว่าเต็มถังแล้วนะคะ สรุปวันนี้นะคะ เราเตรียมของไปเกือบๆจะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แต่ก็ต้องลุ้นนะคะว่าจะขายได้เท่าไหร่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ